สวัสดีพี่น้อง พบกับผมเอเล่คนสกลนคร มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำ นี่เป็นตาแซ่บบ่ เบิ่งว่าเพิ่นสิใส่หยังอีก กำลังย่างไปหาหยังบุนี่ เบิ่งบรรยากาศระหว่างเฮือน นี่ ไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำ
แม่ ผงขมิ้นอยู่อันนั้นมีบ่วะ ใส่ซีอิ๊วดำจะได้
เป็นตาแซ่บบักอย่างคักพุ้น ยายอีดก็บ่เฮ็ดหยัง ยายอีดก็ได้ นั่งเล่นแต่โทรศัพท์เบิดมื้อเบิดเว็น จ่มแต่หิวข้าว เดี๋ยวจักหน่อยพาเบิ่งไก่ใต้น้ำอีก ย่างชมบรรยากาศรอบเฮือนก่อน บรรยากาศรอบบ้าน ไปเบิ่งเพิ่นปรุงไก่ใต้น้ำว่าเป็นจั่งใดแหน่ หาหยังเธอ ได้แล้วบ่ ครัวก็ฮกจั่งซี้ล่ะ สุดยอดเลย ปรับแก๊ส ปรับแก๊ส เป็นตาแซ่บแท้วะ ใส่ ยกขึ้นให้เบิ่งหน่อยเธอ ยกขึ้นให้เบิ่งหน่อย
ยังบ่ได้ใส่ผงขมิ้น
บ่ โอ้ย นี่ กำลังเด้นี่ กำลัง เหลือแต่ผงขมิ้น เดี๋ยวมาติดตามชมเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด สิแซ่บบ่ นี่ เฮ็ดหยังบัดนี้ ฮะ
ไปซื้อผงขมิ้นก่อน
ยายอีดก็บ่เฮ็ดหยังพุ้น เบิ่งบรรยากาศข้างเฮือนบัดนี้ ปื๊ด พุ้นผัก เอาผักมาไว้ เอาผักมาไว้ ลักลอยกินซะบ่นี่บ่มีผู้กินนี่ นี่ ไก่ใต้น้ำสิเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บนี่ ท่าเบิ่งนี่ เอ้ย บรรยากาศฟ้าก็มืดแล้ว ตกแลงแล้ว โอ้ย ท่าเบิ่งไก่ใต้น้ำว่าสิเป็นจั่งใด ฟังแต่เสียงโลด ป๊อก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  ดู เฮ้ย อายก็เริ่มขึ้นแล้วเด้พี่น้อง เริ่มแล้วเด้นี่ ต้มใส่ 2-3 นาทีนี่ บรรยากาศครัวก็ประมาณนี้ล่ะ ฮก ฮก ครัวก็ฮก หม่องเบิ่งโทรทัศน์ก็ฮกคือกัน นี่ล่ะ บรรยากาศในเฮือนก็ได้ ยังบ่แล้วดอก ยังทันได้ทาสีเฮ็ดประตอกประตูอยู่ โอ้ย พุ้น เอา เดี๋ยวติดตาม EP 2 เด้อพี่น้องเด้อ EP นี้เอาไว้ก่อน ถ้าไก่อันใต้น้ำมันอันต้มแล้วก่อน เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งคือเก่าซั่นละ ถ้าติดตาม EP ที่ 2 นะครับเด้อพี่น้อง